เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่ผม BBQ Gamer กันอีกครั้งนะ แน่นอนว่ามีโปเกมอนตัวใหม่นั่นก็คือ Sableye หรือว่ายามิรามิเข้ามาแบบนี้ก็จะมี patch ใหม่พ่วงเข้ามาด้วยนะครับ โดย patch ล่าสุดก็จะเป็น patch ที่ 1.7.1.11 นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน patch นี้เนี่ยมันจะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนปรับสมดุลโปเกมอนตัวไหนบ้างนะครับ แทนแทนแทนตัวแรกที่โดนปรับนั่นก็คือมิวนะครับ โดน nerf ไปเรียบร้อยอีกแล้วครับผม ใน patch นี้จะมีการปรับลดค่า SP ATK พื้นฐานของเขานะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Move Synchronize อันนี้นะครับเขาบอกว่าเอฟเฟกต่อผู้ใช้ลดลงนะ ซึ่งมันก็มีหลายเอฟเฟกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็การลด cooldown ต่างๆ เมื่อเรา kill ศัตรูได้เรา dunk some score อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ผมก็ยังไม่ชัวร์นะ เอาเป็นว่า Move Set Synchronize เนี่ยมันโดน nerf ไปละกันนะครับ อันถัดมาก็จะเป็น Boost Attack นะครับผมจะมี damage ลดลงด้วยเช่นกัน และอีก move หนึ่งก็จะเป็น Agility อันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการ dash ของมิวนั่นเองนะ มี cooldown นานขึ้นครับ ถัดมาก็คือโดริโอโดน nerf ด้วยนะครับ สายที่โดน nerf ไปก็จะเป็นสายที่คนนิยมเล่น แล้วก็สายนี้มีความแรงแล้วก็มีความสามารถค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นก็คือ Tri Attack อันนี้นะฮะ มี damage ลดลงแล้วก็อัตราฟื้นฟู HP ลดลงด้วยนะครับ และ Tri Attack บวกเนี่ยเมื่อเราอัปเกรดอีกครั้งนะ อัตราการฟื้นฟู HP จะลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมา Mr. Mime ก็โดน nerf ด้วยเช่นกันนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็จะมีการ nerf move Psychic ไปแล้วใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็มีการปรับลด move Confusion อันนี้ด้วยเช่นกันนะ damage ลดลงเอฟเฟกต่อเป้าหมายลดลงนะครับ ซึ่งเอฟเฟกตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ stun นะครับผม และ Confusion บวกก็จะมี damage ที่ลดลงด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมา Zoroark ก็จะมีการปรับปรุงนะฮะ จะมีทั้งการ buff แล้วก็การ nerf นะ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะซื้อมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะ move แรกเลยที่เป็นที่นิยมในตอนนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีความแรงค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะ นั่นก็คือ Night Slash อันนี้นะครับ เขาก็จะปรับให้มี cooldown ที่นานขึ้น และก็มีการแก้ไข bug เอฟเฟกส่วนเกินนั่นเองนะครับผม ส่วน Night Slash บวกเนี่ยก็จะมี cooldown นานขึ้นด้วยเช่นกันนะ แล้วก็มีการแก้ไข bug การอัพ skill ครับ และอีกสายหนึ่งก็คือ Feint Attack อันนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่นิยมมากขึ้นเพราะว่าสาย Night Slash โดน nerf ไปแล้วนะครับ Feint Attack อันนี้เขาจะมีการปรับให้ damage แรงยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อมากาเดโวครับได้รับการ buff ไปนะ อย่างแรกเลยก็คือปรับเพิ่มค่า SP ATK ของเขานะครับ ต่อมาก็จะเป็น move เริ่มต้น Confusion อันนี้นะจะปรับให้มี damage ที่แรงยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ Psychic อันนี้ก็ปรับให้มี damage แรงยิ่งขึ้นด้วยครับผม ต่อมาก็เป็นอยู่ใน move Fairy Singularity นั่นเองนะครับผมก็จะมีการปรับให้เราเนี่ยชาร์จได้ไวขึ้นนะ ถ้าหากว่าเราได้ Unite Move มาแล้วเราก็จะสามารถใช้ Unite เนี่ยได้ไวกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับ ถัดมาซิริออน patch นี้ก็ได้รับการ buff มานะฮะ move อันแรกเลยนะครับ สายแห่งความพริ้วนั่นก็คือ Mystical Fire อันนี้นะฮะ ปรับให้มี damage แรงยิ่งขึ้นครับผม และอีกอันหนึ่งที่เขานิยมใช้ร่วมกันนั่นก็จะเป็น Draining Kiss อันนี้นะฮะ ก็คือการส่งจูบไปมาสร้าง damage แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้เรานะ จะปรับให้มี cooldown ลดลงแล้วก็อัตราฟื้นฟู HP เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน Draining Kiss บวกเนี่ยก็จะมีการปรับให้อัตราฟื้นฟู HP มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผม ต่อมาเคเฟเบิลตัวนี้ก็ได้รับการ
Oh yeah.
buff มานะฮะ โดยอย่างแรกเลยเขาจะปรับเพิ่มค่า Defense แล้วก็ SP Defense พื้นฐานของเขานะครับผม ถัดมาก็จะเป็น Passive ของเขานะฮะ Magic Guard อันนี้ก็จะปรับให้ Effect โล่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ Move Draining Kiss อันนี้ก็จะปรับให้มี Damage ที่แรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่ง Draining Kiss เนี่ยจะไม่เป็นที่นิยมเลยก่อนหน้านี้นะฮะ patch นี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะมี Damage ที่แรงขึ้นมากสักแค่ไหน แล้วก็อัตราการฟื้นฟู HP เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่มมาจากเดิมไม่เท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าก็ยังไม่เป็นที่นิยมเหมือนเช่นเคยครับ move ต่อมาก็จะเป็น Follow Me อันนี้นะฮะจะปรับให้มีเอฟเฟกต์โล่เพิ่มขึ้นด้วยครับผม และอยู่ใน move Wonder Wish นะฮะอยู่ใน move ที่เป็นท่า Hydro Pump ที่มันพ่นน้ำอ่ะจะปรับให้มี damage แรงขึ้น ระยะเวลาเอฟเฟกต์ต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งระยะเวลาตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงการ stun นะครับและ move Block นะครับปรับให้เอฟเฟกต์ผู้ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นครับผม ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเอฟเฟกต์โล่ที่เราได้มาหลังจากใช้ move นี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเต่าบัสทอยก็ได้รับการ buff มานะครับ patch ก่อนหน้านี้มันยัง buff ไม่พอนะ patch นี้ก็เพิ่มมาอีกจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ อันแรกก็จะเป็น Boost Attack จะมีการโจมตีที่แรงขึ้น damage แรงขึ้นนะครับถัดมา Hydro Pump ระยะเวลาเอฟเฟกต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้น ซึ่งน่าจะหมายถึงการ stun เหมือนกันกับ Pixie นั่นเองนะครับ และอีก move หนึ่งก็จะเป็น Surf ครับผมก็จะปรับลด cooldown มาอีก 1 วินาที ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 9 วินาทีนั่นเองนะครับผมสำหรับสายนี้จากที่ผมเคยเล่นไปก่อนหน้านี้ที่มันได้ buff มานะฮะผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ได้รับการ buff มาอย่างนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปลองเล่นกันดูนะฮะ ถัดมา Slowbro ก็ได้มีการ buff ขึ้นไปอีกนะครับผม อันดับแรกเลย ปรับเพิ่มค่า Defense แล้วก็ค่า SP Defense ทำให้ตัวมันเองเนี่ยอึดถึกยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีความอึดที่มากอยู่แล้วสำหรับไอตัวนี้นะฮะ และ Move Telekinesis อันนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานก็จะเป็นการสะกดจิตศัตรูใช่ไหม จะปรับให้มี cooldown ที่ลดลงมามากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับผม ต้องรอดูกันนะว่าสายนี้เนี่ยมันจะมีความนิยมเล่นกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะ ตัวต่อมา
Okay.
Aegislash ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีการ buff หรือว่า nerf นะฮะ แต่ผมใส่ไว้เป็นการปรับปรุงไปก่อนนะ เพราะที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันไม่ละเอียดพอนะครับ โดยอันแรกเลยก็จะเป็น Boost Attack นะฮะ จะมีการปรับเปลี่ยน Damage นะ และก็อยู่ใน Move Coup de Grace ก็จะมีการปรับเปลี่ยน damage ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะหมายถึงอะไรนะครับ อาจจะเป็นการปรับเพิ่มหรือว่าปรับลดนั่นเองนะครับ ถ้าหากใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และตัวสุดท้ายนั่นก็คือดูราดูดอนนะ ตัวนี้ก็จะมีการปรับปรุงคล้ายๆกับ Aegislash เลยนะ เขาก็บอกไว้ว่า Move Dragon Pulse อันนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยน damage ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งยังไม่ชัวร์ว่ามันหมายความว่าอะไรนะ นอกจากการปรับสมดุลโปเกมอนแล้วนะครับ ยังมีการปรับปรุงในเกมอีกนั่นก็คือ ปรับเปลี่ยนพื้นที่เกิดของผลเบอร์รี่หรือว่าผลโอบงนั่นเองนะครับเบอร์รี่อันนี้ก็จะเป็นเบอร์รี่ที่มันฟื้นฟู HP ให้กับเราอันสีเหลืองๆนั่นเองนะครับที่ห่วงอันแรกป้อมอันแรกนะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่เกิดของเบลทอยหรือว่ายาจีรอนนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยนะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์เลคอซ่าเมื่อเรากำจัดได้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของเลคอซ่าเนี่ยมันก็จะมีเกราะและก็เวลาในการ dunk นั่นเองเกราะอันนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ Score Shield นะครับถ้าเกิดว่าเราไป dunk แล้วก็เราได้รับ damage หรือว่าโดนโจมตีหากเกราะอันนี้มันยังลดไม่หมดเราก็จะสามารถ dunk ได้แบบไม่ต้องโดนขัดขวางนั่นเองนะครับและเวลา dunk เนี่ยเมื่อเราได้ buff จากเรควาซ่ามาแล้วนะครับเวลาในการ dunk มันจะไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาจะ buff เกราะอย่างเดียวหรือเป็นเวลา dunk อย่างเดียวหรือไม่ก็เป็นทั้ง2อย่างทั้งเกราะทั้งเวลา dunk นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า buff มาไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีผลกับเกมนะเกมก็ยังสนุกอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการ buff มาให้คล้ายๆกับเซปโดสเนี่ยเกือบๆถึงประมาณเซปโดสผมคิดว่าความสนุกของเกมก็น่าจะ drop ลงไปอีกนั่นเองนะครับผมยังไงก็ต้องลองเล่นดูกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามี feedback ที่ไม่ดีหรือหากว่ามี feedback ที่ดีอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าทีมงานเขาก็น่าจะปรับปรุงกันในอนาคตต่อไปนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างล่ะครับใน patch นี้มีโปเกมอนตัวไหนที่เป็นตัว main ของทุกๆคนอยู่หรือเปล่านะครับตัวไหนได้ buff มาก็ขอแสดงความดีใจด้วยส่วนตัวไหนที่โดน nerf มานะครับก็ไม่ต้องเสียใจผมคิดว่าตัวนั้นเนี่ยมันก็ยังคงมีความเก่งอยู่ในตัวอยู่พอสมควรเช่นเดิมนะครับผมเช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด